ครับผมโจ๊กเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น gun game เป็นแบบ team fight นะครับ ก็คือด่านนี้จะคล้ายๆแบบ gun game แบบเดี่ยวนะครับ แต่อันนี้จะเล่นเป็นทีมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างนะครับ นั่นก็คือยิงศัตรูเสร็จเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนปืนให้อัตโนมัตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วครับ
We've taken the lead.
โอ้รวดเร็วนะครับ โอ้ แย่งคิวครับ แย่งคิว โอเค เปลี่ยนปืนแล้วครับ โอ้ M4 Background ศัตรูอยู่ฝั่งนึงนะครับ กำลังไปไล่เก็บ โอ้ฝั่งนี้ฆ่าแบบรัวๆเลยครับ
Hunter killer drone ready for deployment. UAV online. Hunter killer drone deployed.
ไม่โดนอีก อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอ แปลกเว้ย
Hunter killer drone deployed. Predator missile awaiting orders.
โอเค missile ครับ missile
Friendly Predator missile inbound.
สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมีคนที่เอามีดวิ่งไล่จิ้มคนอื่นนะครับ ก็คือถือว่าจบแมตช์แล้วนะครับ โอ้ยลำบาก sniper นะครับ ฝั่งนู้นครับ ใกล้จะได้มีดนะครับ ไม่โดน โอเคสุดท้ายแล้วครับ
UAV online.
อยู่ฝั่งนี้กันเต็มเลย โอ้นี่ไงโอเค ครบแล้วนะครับ รอบที่2นะครับ
Lost the lead. We lost the lead. We tied for the lead. We've taken the lead. It's too close. Fight harder. Friendly care package inbound. We lost the lead. Pick it up, team.
ตาสุดท้ายแล้วนะครับ ด่านเดิมตลอดเลย
We've taken the lead. We tied for the lead. It's too close. Fight harder. We've taken the lead. We tied for the lead. We've taken the lead. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Predator missile awaiting orders. Predator missile inbound. Friendly hunter killer drone deployed. UAV online.
UAV recon ready for deployment. UAV online.
Enemy in sight!
Hunter killer drone ready for deployment. UAV online.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมโจ๊กเกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ